ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึง เรื่อง Gear Sealer ตัวนี้นะคะ นี่ขอ อ้างอิงรูปจากเซิร์ฟนอกมาก่อนเนาะที่หาจาก Google นะคะ Gear Sealer ตัวนี้เนาะมีไว้เพื่อ ทำปลดของรอผนึกให้เป็น ผนึกแล้วนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เอาลงขายใน market เนาะในตลาดได้นั่นเองค่ะ คือเซิร์ฟไทยขายอยู่ที่ 5,000 cash นะคะ ก็ถ้าตีเป็นเงินจริงก็ 50 ทูเนาะ 50 บาทค่ะ ก็ ของนะคะที่ขายได้นะคะ ก็ต้องเป็นแบบนี้เนาะ โอเค ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะคะ เอาผนึกเนาะ ตัวนี้ ต้องใช้ตัว Gear Sealer นะ ตัวนี้นะคะ ถึงจะขายได้ พอเราใช้ Gear Sealer กับของที่ขึ้นมาว่าเราผนึกไปแล้วเนาะ ก็จะทำให้ของเรากลายเป็นถูกผนึก และเป็นเขียวๆตรงนี้ ถ้าเป็นเขียวๆนี้แปลว่าลงตลาดได้เลยนะคะ ส่วนของชิ้นไหนนะคะ ที่ไม่มีคำว่าเราผนึกหรือถูกผนึก อยู่ข้างบนนะคะ ก็ ไม่สามารถขายได้เนาะ ขายไม่ได้นั่นเอง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขายไม่ได้ กลับมาที่เรื่องของ Gear Sealer กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็ ต้องระวังกันนิดนึงเนาะสำหรับคนที่จะซื้อขายนะคะ การ เวลาเราลงของเนาะ เราต้องนับ คือเราต้องเตรียมกับคนขายด้วยว่านับ 1 2 3 แล้วดึงเลยนะอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดเราดึงช้านะคะ อาจจะมีคนดึงตัดหน้าเราไปก่อนเนาะ แล้วก็ ก่อนซื้อต้องสำรวจข้อมูลก่อนนะว่าเขามีของอยู่จริงหรือเปล่า หรือบางคนแบบ ตัดแปะปะวะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็โชคดีกับการซื้อขายนั้นนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะ บ๊ายบาย